สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วันนี้อยู่ที่สามเสนซอย 4 นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็น ย่านเหมือนกับข้าวสารใหม่นะครับ อันนี้อยู่ ฝั่งตรงข้ามของคลองบางลำพูนะครับ ก็ฝั่งด้านนู้นเนี่ยจะไปทางไปบางลำพู ฝั่งทางด้านนี้เนี่ย ก็จะไปทาง แบงค์ชาติวิสุทธิกษัตริย์นะครับ ก็ตามย่านพวก backpacker เกิดใหม่นะครับ ก็จะมี พวกร้านอาหารข้างทางเกิดขึ้นมานะครับ ฝรั่งมานั่งกินกันง่าย ๆ อะไรเงี้ย นะครับ ก็สั่งข้าวผัดมาข้าวผัดหมูกรอบมา อันนี้60 บาทนะครับ มีน้ำปลาพริกมาด้วยนะฮะ ให้ข้าวเยอะมากครับเนี่ย มีมะนาวมา อาหารหลายอย่างก็รสชาติจะจืดนำนะครับ ก็ ต้องมีพริกน้ำปลาหรือมีอย่างอื่นนะครับ บอกเขาด้วยนะ เพราะว่า ขายฝรั่งนะครับ ขายคนต่างประเทศเนี่ย เขาจะกินรสชาติไม่จัดจ้านเหมือนเรานะครับ มีที่พักเกิดใหม่มาเยอะครับ มา ใครไม่เคยมาตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนไปเยอะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศครับ กลางวันตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ กลางคืนก็ ไม่ได้ทำอะไรครับ แต่ทางนู้นเนี่ยจะเป็นร้านปุ้ยรีสอร์ท เข้าไปตรงนู้นจะมีร้านโจ๊กโภชนาครับ แน่นมาก ผมว่าต้องดังแน่ๆเลยนะครับ ในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะว่าผมหาที่นั่งไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมานั่งร้านอื่น ถือว่าโอเคครับ แต่ต้องใส่น้ำปลานะ แต่บางทีฝรั่งมาก็ไม่ต้องกินอะไรมากครับ กิน เบียร์กินอะไรพวกอย่างเงี้ย ย่านแบ็คแพคนะครับ เวลาขยายตัวก็จะมีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นครับ ช่วงนี้จะเป็นร้าน เล็กๆก่อนนะครับ บางร้านเล็กๆต่อไปก็ขยายตัวเป็นร้านใหญ่ บางทีเขาก็ขายที่เซ้งให้คนอื่นไปนะครับ แล้วก็ไปเปิด ร้านขยับออกไปเรื่อยๆนะ บางทีแบบไม่ใช่รายใหญ่กว้านซื้ออย่างเดียวนะบางทีเขา ขายที่หรือว่าให้เช่าที่หรือว่าให้ร่วมทุน แล้วก็ขยับออกไป เห็นอย่างนี้มาในหลายประเทศครับ เวลาย่านแบคแพคจะขยายตัว ย่านฟาร์มหูเหลาที่เวียดนาม ย่าน ทาเมลที่กาฐมาณฑุเนปาลนะครับ ก็เป็นร้านนะฮะที่สั่งกับข้าวมา นี่ก็เป็นบริเวณในซอยครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ